มือที่ 3โพสต์รูป แฟนเราทำยังไงคะ บอกแล้วเขาก็ไม่ฟัง มันไม่เกี่ยวกับมือที่ 3 เลยครับมันเกี่ยวระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนของคุณ คุณห้ามมือที่ 3 ไม่ได้ ต่อให้คุณกำจัดมือที่ 3 คนนี้ออกไปได้ เดี๋ยวมันจะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่อีก กำจัดได้กี่คนก็ตามแต่มันจะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่อีก เพราะปัญหาไม่ใช่มือที่ 3 ปัญหาคือคุณอยู่กับคนเจ้าชู้ครับหนึ่งครับ ความรัก เท่ากับความอยากครับหนึ่งคุณต้องกระตุ้นความอยาก สองครับ คุณต้องขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุข สิ่งที่คุณควรทำคือเลยครับ การทำให้เขา ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นในแง่ของการปฏิสัมพันธ์ครับ และบนเตียงครับ คือมันอยู่ในคอร์ส 27 วิธีกระตุ้นความอยาก คือคนที่แฟนมักไปมีคนใหม่ หรือมือที่ 3 คือมักจะมี 2 องค์ประกอบนี้เข้าด้วยกัน 1ครับ คนที่ไม่พัฒนาตัวเอง 2ครับ คนที่คิดว่าเขาคงไม่ไป จากเราครับ คือชีวิตหยุดการพัฒนา ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมันเกิดความเบื่อในความสัมพันธ์ คนมันเลยเลือกที่จะไปมีมือที่ 3พอมันไปมีมือที่ 3 คุณกลับไปด่ามือที่ 3 อย่าโพสต์รูปแฟนของฉันนะ อย่าขึ้นสถานะอย่างนั้นอย่างนี้นะทำไมไม่รู้จักอับอายบ้าง ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาคือมันเกิดจาก1ครับ คุณปล่อยตัวและ2ครับ คิดว่าเขาจะอยู่ ทั้งชีวิตครับ ปัญหาคือคุณไม่ได้กระตุ้นความอยาก ปัญหาคือคุณเข้าใจผิดไปเอง ปัญหาคือคุณคิดไปเองว่าเขาจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต เรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สกระตุ้นความอยากครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทมูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ มูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ